เาไปไหนเอามาไหนขยิบขยิบกเข้าไปไหนหรืสาวเรียบร้อยนะแนนี้ผู้ชายมันูไม่หยเลยนี้สอะ้ชนโปรเจกต์เป็ยังไงบ้างคู่ก็วันนี้วงสวงวันไนส์แสตนนะคะขึ้นเปลี่ยนชีวิตเป็นเป็นซีรีส์เรื่องแรกในโปรเจกต์เชนออริจินอลนะคะซึ่งก็เป็น เรียกว่าเป็นนิยายออนไลน์ที่โด่งดังมากๆเรื่องหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องราวของการใช้ชีวิตของคนในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายไม่ว่าจะเป็นในโลกของออนไลน์หรือในโลกของออโลกกลางคืนก็ตามเห็นเรื่องราวของคืนคืนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวละครทุกตัวได้ค่ะ,ะคี่แบบนิยายได้เลยคือไม่ คือคำว่าแซบในที่นี้ไม่แน่ใจว่าแปลอะไรเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องของความเข้มข้นมากกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการฆาตรกรรมมันมีการตายเกิดขึ้นแล้วมันก็มีการสงสัยว่าใครคือคนฆ่าอะไรต่างๆด้วยเป็นตัวละครแต่ละตัวจะมีความเรียกว่าอะไรคะหลอนจะมีความซัสเพนจะมีความแบบน่าสงสัยจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีป่มที่ท ต้องติดตามตบอกอะไรบ้างไม่ได้พูดเยอะไม่ได้เล่นนี่ไม่ให้พีเนพูดกันแสอี้กคนรู้แล้วาคือในเรื่องเนี่ยมันจะมีมันเริ่มต้นจากกลุ่มเด็กสาวสามคนนะครับที่เป็นเพื่อนรักกันแต่ว่าในความเป็นเพื่อนรักมันก็มีความแบบเพื่อนร้ายเพื่อนรายกันอยู่เล็กน้อยนะครับก็นี่เลยครับ มีทั้งทีมเอสเตอร์นะครับแล้วก็ปันปันนะครับก็ก็ต้องมาลองดูเพราะว่าทั้งสามตัวนี้คาแรคเตอร์มันชัดมากแล้วเมื่อเข้าฉากกันได้เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะสนุกนะกำไรคนดูแหละครับเห็นแสดงระดับนี้มารวมตัวกันนะแล้วฝั่งผู้ชายล่ะฝั่งผู้ชายก็พยายามเลือกผู้ชายที่เรียบร้อยเรียบร้อยมานะครับเพื่อจะให้ทํางานง่ายครับปรากฏว่าคิดผิดครับสนมากครับครับซนหนึ่งซนสองนสามซนสี่ครับ ก็จริงๆก็ต้องบอกว่า,าตัวผู้ชายจะไปจะเข้ามามีส่วนร่วมในในเรื่องราวต่างๆแล้วก็มันจะทําให้เกิดความเอะแล้วก็เอะไปเรื่อยๆนะครับผมผมคิดว่าแบบตัวละครทุกตัวเนี่ยมันมีคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจแล้วก็มีมุมลับๆที่ต้องดูไปแต่ละอีพีแล้วจะเริ่มค่อยๆเปิดเปิดไพ่มาเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเราจะรู้เองครับว่า สิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับควีนคือตัวพิมเนี่ยครับที่เกิดการฆาตกรรมตายในคืนคืนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคือละครจะมีเบื้องหน้าแล้วก็มีเบื้องหลังพี่ภูมแบบขับพี่เก๋พี่เกครับวัก็ขอบคุณพี่ชอตพีเอสด่อนแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกเป็นออฟฟิแนเชนเรื่องแรกนะครับก็ขอบคุณที่ได้รับโอกาสดีๆนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่สนุกนะครับเข้มข้นแล้วก็น่าติดตามมาก็น้องๆทุกคนก็ เราพูดถึงครับตอนสามารถเล่นดีๆเล่นๆพูดฝั่งนี้ดีครับดีครับตอนนี้ก็กําลังถ่ายทํานะครับถ่ายทำอยู่ระหว่างถ่ายทํานะครับแล้วก็วันที่วันที่สินี้ก็ออนแอร์แล้วนะครับสิบแปดนี้ออนแอร์นะครับวันแรกสิบแปดนี้ออนแอร์นะครับใช่ครับก็คือถ่ายไปออนไลน์เกือบจะเสร็จแล้วครับไม่ต้องขยี้สนุกครับสนุกสนุกแน่นอนครับโอ้โห ที่บอกค่ะมันไม่ได้ไปในแนวแบบนั้นถึงแม้ว,ว่าจะชื่อมันจะเป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันคือความตื่นเต้นมันคือความลึกลับมันคือการชวนติดตามมากกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเลค <laughs> ทค่ะว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้มันคือบทมากกว่าครับบทตั้งแต่ตัวนิยายแล,แล้วแล้วก็พอมาถูกถ่ายทอดออกมาเป็นบทโทรทัศน์เนี่ยคราวนี้มันก็จะมีการแบบปรับเพราะนั้นคนที่อ่านนิยายอย่าเพิ่งคิดว่า จัดตรงครั้ทีเดียวครับตอนที่เป็นนิยายออนไลน์ในเลฟก็จะเป็นเบสเซลเลอร์อยู่นะคะแล้วก็ตอนที่ถูกตขึ้นามาก็ถูกยอดขายเยอะมาเพราะฉั้นก็โดยโครงสร้างของเรื่อง,องที่สนุปตังดดไ,ได้อยู <c oughs> ่เลวคุแนกนักแสดงบ้างไีคะ <c oughs> ได้ตามสาวเพราะว่าพัเตอร์เชิญาแกเพื่อนน้าเพื่อนน่อยครับเป็นยังไงบ้างตอน่าจะเข <c oughs> ้ามาในองต้ท <c oughs> ีมเล็กน้อย ความเรียบร้อยในเรื่องนี้ของเราแค่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ดูค่ะดูดีเราดูคนเป็นคนดีแน่นอนเป็นแก๊งสาวสามคนนะคะที่เป็นเพื่อนรักแล้วก็มีแอบเป็นเพื่อนร้ายอย่างที่พี่ชอลยพีเอสว่าค่ะก็คือเป็นแก๊งที่มีความที่จําเป็นที่จะต้องเกาะกลุ่มกันเพื่อบางสิ่งบางอย่างใช่ค่ะซึ่งแต่ละคนก็มีคาแรคเตอร์ที่ชัดมากๆเลย าวแซ่บก่อนเลยค่ะก็ในเรื่องนเรื่องชุดมาพวงสวงเราเรียบร้อยอยู่แล้วแทนไม่ในเรื่องันปันรับบทเป็นตัวละครชื่อพัฒน์แทนพันก็จะเป็นตัวละครที่มีความตรงไปตรงมาค่อนข้างโอเปนมีอะไรก็จะพูดก็คือเป็นคนที่แรงคนหนึ่งแต่ว่าก็จริงๆก็จะมีความจริงใจแล้วก็รักเพื่อนรักคนรอบข้างสัญญาของพแฒนคืออะไรคะ จะแม่วันไ์แซนค่ะชื่อเรื่องเลยค่ะค่ะในเรื่องก็รับบทเป็นเกลค่ะเกลก็คือตอนเด็กๆก็คือเป็นนักแสดงที่ดังมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อนข้างรักษาภาพรักตัวเองแต่ว่าในใจลึกๆเขาก็อยากที่จะใช้ชีวิตเหมือนแบบว่าหญิงสาวทั่วไปวัยรุ่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ส่วนควีนนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นเหมือนหัวหน้าแก๊งอะที่เขจะคอยคอนโทรลเพื่อนๆทุกคนทุกคนต้องอยู่ในอาน,นัตของนางเพียงผู้เดียวทุกคนต้องฟังเลยอะคะ่ะแล้วก็เป็นคนที่ต้องเพอร์เฟกะทุกๆอย่างที่แบบอยู่ภายนาในทุกคนเห็นก็คือต้องเพอร์เฟกทุกอย่างแต่จริงๆแล้วมีอะไรในตัวควีนที่จะต้องไปติดตามภายในเรื่องค่ะนางไม่ได้เพอร์เฟกอย่างที่คิด <c oughs> เล็กตามอายุนะอ้าเล็กตามอายุฮัลโหลพี่โกใครเป็นคนดีสุดยืนกลางอาขันบุรีโอ้โหหรอโอ้โหคยัินสีเลยฮัลโหรตัวแรคเตอร์เต็มเลยค่โช้์ระเบดฮัลโหลพี่โกครับแจ็เป็นยังไงบ้างเนเกมผู้ชายเยอะเลยก็เรียบร้อยครับมันจะโดนพวกสามสระโหแกล้งตลอดที่อยู่ในกองอาหมดอะไรเงี้ยครับเอาคาแรคเตอร์ไม่ใช่เอาคาแรคเตอร์ไม่ใช่ชีวิตจริงอ๋อในเรื่องในเรื่องก็ รับบทเป็นเอเทนครับเอเทนก็จะเป็นผู้ชายที่อยู่ในอ,อยู่ในมหาลัยเดียวกันกับแก๊งสามสาวแล้วก็จริงๆทุกๆคนเนี่ยอยู่ในพัวพันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหมดเลยแต่ว่าส่วนส่วนตัวคาลิเซอร์ผมก็อย่างที่ทราบกันครับตรงกับชีวิตจริงก็เป็นคนดีขัดขัดไม่ขัดนะเป็นคนดีจริง,รง,รงๆเป็นนักว่าน้ำด้วยครับโกโกน้าสือไม่ดีนะไม่จริงๆๆจริงจริงจริงเลย ไม่จริงที่เป็นอาชีพเลยตอนแรกตอนแรกวันนี้วงสวงเขาบอกว่าใส่ชุดคาแรคเตอร์ผมกลัวได้ใส่ชุดชุ่ายน้เลยเราเรามีเบอร์กลับคนนีเหมือนกันจะใส่ชุดว่าวน้ำเราแกงชุดว่ายน้นหมดใช่ครับแล้วคนไหนไม่คนดีในนี้ที่เหลือทุกคนครับซึ่งทุกคนน่ะทุกคนต้องมาเรียนรู้ความไม่ดีจากเขาในชีวิตจริงเอชีวิตจริงของเขาไปใช้ในละครใช่สลับคคาแรรเตอ์ผมก็เอาชีวิตจริงของคนอื่นมาใช้ในละคร คือในคือในซีรีส์มันเพื่อนหักหลังกันใช่ไหมไอ้นี่ข้างนอกนี่เราหหลังกันเองครับให้คนอื่นแก้ตัวบ้างดีกว่าคนผู้น้อยสุดเป็นคนดีสุดครับจริงๆรก็ถูกนะเราเราจริงจก็ถูกเล่นเล่นเป็นทอยครับผมก็เล่นเป็นแฟนเกลก็จะเป็นคนที่ไซค์กก็จะเป็นคนที่มีอำนาจเพราะว่าพ่อเขาเป็นตำรวจก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยกริงกลัวใครหรืออาจจะมีจุด ที่อาจจะเกรงกลัวก็ได้ไม่แน่นะครับผม้ก็เป็นคนที่รักแฟนมากๆแต่ผมมองว่าคอยเป็นคนมีสองผลิตครับผมมีทั้งด้านดีทั้งด้านไม่ดีแต่เชื่อว่าเขาเป็นคนดีครับลึกๆแล้วนะเมื่ี้พี่ชอตพี่เกดแต่เมื่อกี้พี่ชรอตพูดไม่มีใครเป็นคนดีเลยนะะตอเรื่รอเขาเชื่อหรือเปล่าเขาเชื่อหอเป่าเขเอหป่าี่เ็นเขา่าจะเชื่อมากเกินไปพี่นะเขาเป็นคนดีอไหม เออเป็น <ítulo> <run> <displayed, S 1> คนดีครับเป็นแก๊งแบบว่ามังแก๊งว่ายน้ำในมหาลัยนี่มีแก๊งอีกสองคนสองคนนี้เลยคนดีเหรอแก๊งว่ายน้ำเป็นคนดีแบบว่าขายยาเวลาแบบคนอื่นไม่สบายเลไรเราก็ขายยาไม่ใจรกอนเหรอเรคนดีเป็นคนดีเหมือนกันอ่าพี่แบงค์ครับผมไม่รู้เป็นคนดีหรือเปล่าในเรื่องเป็นคนลึกลับครับคือลึกลับจนผมไม่สามารถบอกพี่ๆีทุกคนได้เพราะว่า มันยังไม่มีบทพูดอะไรนี่นี่นี่มาถ่ายหลายคิวยังไม่ได้ติดไมค์เลยมีมีวันหนึ่งนะเป็นคอนเสิร์ตผมนะผมควรจะสิบห้าตอนแต่ผมไม่มีบทพูดเลยผมมไตั้งเยอ่อย่างเงี้ยทีมเสียงชอบมากคนนี้คือเป็นตัวละครลับตัวละครลับครับยังบอกมากไม่ได้ครับก็ลับไปด้วยเลยลับเลยครับเราถามคุณงศับดิ์ไหมว่าเราจะได้พูดตอนไหนน่าจะตอนจบครับเดินยิงแล้วโอ้ยเอ้ยโอ๊ยตายเลย อันนี้รอเล่นนะครับรอเล่นจริงๆก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครลับที่มาเรียกว่ามาแก้แค้นส่วนว่าจะแก้แค้นอะไรก็รอดูในวันไหนครับผมน้องใหม่น้องใหม่รู้กับครับผมรับบทเป็นกายนะครับแกว่น้ำาแว่น้ำเป็นยังไงครับแกงว่ายนก็เป็นแกงเดียวกับอาเจนครับเป็นคนเทาๆเข้มๆเขไมนะทำไมลองพื้นดเบอร์เหรอเออผิดนิดนึงอย่าไปคัดสิโอเคเราเป็นตัวละครที่ทำตามหัวหน้าแกงตลอดเวลาครับแบบ ตามหัวหน้าครับให้เป็นหัวหน้าแกงผมไม่หัวหน้าแกงรู้เลยถ้ขึ้นชื่อว่าหัวหน้าแกงไม่ใช่คนดีทำดีก็ทำตามทำเร็วก็ทำตามก็ช่วยไถ่ยามเหมือนกันใช่เอาของไม่ดีเอของนี่เอาของแล้วไม่อยากตรงนี้เลยไม่เอาเป็นไงบ้างเราสองคนเป็นน้องใหม่แล้วมาเจอพี่ๆคนที่เขาดูเป็นคนดีดูแลพี่ที่ดูเป็นคนดีแล้วแบบว่าเก่งในสายตาน้องมากพี่ใจครับเป็นเรื่องที่ฝอดเรื่องการสร้างลึกลับแล้วผมก็ไม่เคยเล่นลึกลับขนาดนี้ก็ตื่นเต้น อันนี้คือพี่ช็อตเป็นเทคนิคของพี่ช็อตอยากให้แสดงกินในตัวละครก็เลยแบบมีความลึกลับของเรื่องบทเรื่องอะไรด้วยนะตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยะว่ารจริงเดี๋ยวจะถามว่าพี่ช็อตทราบหรือยังครับก็จะมาผมอยากผมอยากรู้ข้อนี้มากที่สุดแต่ไม่มีใครตายกลางเรื่องที่ยังไม่จบใช่ไหมดูดีบทก็หายไปเนี่ยไม่แน่ด้วยเออขอพูดก่อนตายเลยครับ ปวดปวดปวดไอ้แล้วพี่ธุเรียนไปไหนแล้วพี่ธุเรียนไปไหนี่ยพี่ธุเรียนจ๋าครับผมแม่อะไรครับปวดแล้วปวดแล้วจากคนอายุเยอะก่อนคนอายุเยอะก่อนเนี่ยสวัสดีครับเอ่อธุเรียนนะครับในเรื่องก็จะเป็นสารวัตรคิวนะครับก็อยู่ในฝ่ายตำรวจด้วยกัน2คนนะครับ คือเรื่องนี้ผมบอกว่าเป็นเรื่องที่คือถ้าดูแล้วมันห้ามข้ามเลยนะเพราะว่าการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะมีการสลับกลับไปกลับมาถ้าหากว่าแวะไปเข้าห้องน้ํากลับมาอาจจะไม่รู้เรื่องฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามจัดการทุกอ่าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเริ่มดูเพราะว่าแม้แต่ตํารวจเองมาบทมาก็เยอะตอนนั้นใกล้จบยังมืดแปดด้านอยู่เลยนะตอนจบก็ยังเป็นเรื่องลึกลับอยู่เป็นความลับมากแม้แต่คนเขียนบทก็ยังไม่รู้ เมื่อจะจบยังไงเขารู้แล้วหล่ะเป็นมืออาชีพหายหมดนเขารู้แล้วหล่ะแต่ว่าเขาไม่ให้เราบอกก็เลยยังเล่าอะไรมาไม่ได้นในส่วนของตํารวจก็จะประมาณนี้เนาะผู้หมวดเป็นงไงมั่งก็รับบทเป็นหมวดออยนะคะก็จะเป็นแผนกสืบสวนสอบสวนค่ะเรื่องราก็เราก็จะไปตามสืบกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต้องตามสืบต่อไปว่าใครเป็นคนทำเป็นคนที่เจอตัวละครเยอะที่สุดในเรื่องแล้วเนาะเจอทุกคนเนาะเจอทุกคนค่ะ ค่ะก็รับบทเป็นแม่ของเกลนะคะในเรื่องก็น่าจะเป็นแบบตัวต้นเหตุที่เป็นปมในใจของเกลอยู่เพราะว่าเกลก็มีปัญหากับทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับแม่แม่ก็เป็นแบบว่าตัววีนประจําบ้านของเกลนะคะเป็นตัวปวดหัวให้เกลเหมือนกันนะคะแล้วกเ็เป็นแม่ที่แบบอยากจะให้เกลแบบได้กับท <c oughs> อยอะค่ะคือแบบอยากจะให้เกลได้กับทอยมากๆนะคะเป็นแม่ยุคใหม่ ประมาณนั้นประมาณนั้นชัญญาค่ะรับบทเป็นหนูดีค่ะก็เป็นเพื่อนกับพี่มักบอลผ้าแพงก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยก่อนแก๊งที่จะมาเจอแก๊งสามคนเลยเนียก็รับรู้เรื่องราวของการตายอะไรต่างๆก็แบบเป็นพี่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออยู่ทางไกลนะคะไม่ได้เจอใครเลยก็คืออยู่อเมริกาก็คือโทรคุยกับวาแพงตลอดเลยค่ะเป็นนักขารับบทเป็นมินนี่ค่ะซึ่ง ตัวละครในเรื่องเนี่ยจะมีความแบบน่าติดตามน่าสงสัยยังไงก็อย่าลืมพลาดที่จะดูมินนี่เลยนะคะเพราะว่าบอกไม่ได้จริงๆไม่งั้นมันจะหลุดแล้วก็ยังไงเป็นเรื่องแรกของมินนะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะคะพี่ชอบชอบเด็กเล็กตายนายการะค่ะพร้อมในการออนแอรการซื้อแข่งชงอย่างนี้ไม่ดีเลยไม่พร้อมต้องพร้อมไม่พร้อมก็ต้องออนแอร์ครับวันที่ 18สิงหาคมนี้ครับทุกวันศุกร์3ทุ่ม15นะครับทางช่องวัน31ครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ True ID ครับ True ID คุณผค้ชมจัตอนกันีลด้วยนื้อหาต้องรอไปดูเรื่อยคือพี่ว่าสเสน่ห์ของวันแลสเตอร์นะครับมันคือการการสืบหาแล้วก็ค้นหาติดตามไปพร้อมๆกับตัวละครในเรื่องนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแน่นอนคนดูปุ๊บรู้ว่า เกิดเหตุฆาตกรรมในคืนคืนนั้นแต่คนจะไม่รู้เลยครับว่าคืนคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแม้กระทั่งตัวละครเองครับที่จะต้องค่อยๆตามสืบเรื่องราวของตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้ซึ่งก็อยากจะฝากติดตามโปรเจกต์เชนออริจินัลด้วยนะคะปีนี้เรามี2เรื่องด้วยกันก็คือวันในส์แตรนี่เป็นเรื่องแรกแล้วก็เรื่องที่2ก็คือพิเด๊นะคะซึ่งพิษเบ๊กก็จะออกอาศพร่อมๆไปถึงปีหน้าด้วยน็จะเป็นสองเรื่องของปีนี้สำหรับเชนออริจินัลค่ะ ข,ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ